สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะคะ และถ้าท่านใดนะคะต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบนนะคะ ส่วน 5 ใบด้านล่างเป็นไพ่ Clarify ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 2 ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของคุณ 2 ใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วง 1 สัปดาห์ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็น ไพ่ Main Energy นะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ใครก็ตามที่ เป็นชาวกุมหรือว่าเป็นคู่รักชาวกุมนะคะ เรื่องราวสลับกันได้เนาะ ที่มีปัญหาเรื่อง โรคซึมเศร้า ความเครียด นอนไม่หลับนะคะ คุณเนี่ยพยายามจะ ต่อสู้กับโลกนี้อยู่นะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการมองโลกในแง่ร้ายนะคะ บางคนก็จะเป็นลักษณะที่ เหมือนมีปีศาจอยู่ในความคิดของตัวเองนะคะเป็นความคิดเนกาทีฟตลอดเวลานะคะ ซึ่ง มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันแย่มากๆนะคะ ตอนที่คุณมีปัญหาเรื่อง ความเครียดหรือว่าโรคซึมเศร้าโรคนอนไม่หลับนะคะ ทีนี้เนี่ยคือคุณเนี่ยอยากจะต่อสู้กับมัน เพราะว่าคุณน่ะไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้จบลงแบบนี้นะคะ ทีนี้ สิ่งไพ่ประจำตัวคุณใบที่2ก็คือว่า คุณน่ะอยากจะไปมอบความรักที่มั่นคงนะคะ ให้กับคู่รักของคุณ แต่ว่าดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่พร้อมหรือไม่ก็ถูกเทมานะคะ สาเหตุที่คุณยังไม่พร้อมเนี่ยเพราะว่าคุณมีภาระนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะ อันนี้คือตัวคุณเนาะคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมทั้งที่คุณรักคู่รักของคุณมาก แล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเลยนะคะบางคนคิดถึงขั้นอยากแต่งงานนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ2ใบนี้ เหมือนว่าคุณน่ะ ถึงตอนวันเนี้ยคุณจะยังไม่พร้อมนะ ตอนนี้ที่แม่หมอดูเนี่ยคุณจะยังไม่พร้อม แต่คุณก็ได้ไป show up เนาะประมาณว่า ฉันพร้อมแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็คือว่า ฉันอยากจะอยู่กับเธอนะ ฉันอยากจะอยู่ข้างๆเธอนะคะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณกำลังหาวิธีอยู่ว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไม่วนลูปเหมือนเดิมเนาะ ไม่ใช่แบบ move on เป็นวงกลม เดี๋ยวอยากจะไปคืนดีแต่แล้วก็เหมือนเดิม หรือว่าอยากจะแบบ move on ไปหาคนอื่น แต่สุดท้ายก็กลับมาหาคนเดิม คือคุณเนี่ยพยายามหาวิธีใหม่นะคะ ที่จะทำให้คุณสองคนเนี่ยกลับมาคู่กัน เพราะว่าตอนนี้คือคุณรู้แล้วว่าคนคนนั้นของคุณน่ะไม่มีแฟนนะคะ โสดสนิทนะคะ แล้วก็คุณเองนะคะก็คือ ไม่สับสนแล้ว แต่ว่าคุณน่ะพยายามจะ ขจัดความ สับสนในความคิดที่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกามาจิกคุณนะคะคุณก่อนหน้านี้คุณดูเหมือนว่าคุณจะกลัว ปากนกปากกาจะมาจิกคุณนะคะแต่ว่าตอนนี้คือคุณค่อนข้างจะเคลียร์แล้วก็พยายามจะไล่พวกปากนกปากกาไปนะคะ ถ้าเกิด คุณไม่ได้กลัวก็คือแปลว่าเขากลัวเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณ ถ้าเขาไม่ได้โสดเนี่ยก็แปลว่าคุณโสดนะคะคือเรื่องราวมันสลับกันได้นะคะแล้วก็ เรื่องราวเจ็บปวดเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนเรื่องเข้าใจผิดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็คือ มันจะดีขึ้นนะคะดีขึ้นเนื่องจากอะไรเนื่องจากคู่รักของคุณเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าเขาจะอยากเป็นเพื่อนคุณหรือไม่อยากเป็นเพื่อนคุณในความสัมพันธ์นี้ที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อคุณนะคะมันเกี่ยวข้องกับความที่เหมือนปัญหาทั้งหมดเนี่ยระหว่างคุณทั้งสองคนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องแม่ๆลูกๆนะคะ แม่หมอบอกไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีมากนะคะเห็นไพ่แล้วแม่หมอจะตกใจนะคะถึงแม้ว่าไพ่ประจำตัวคุณจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ผลลัพธ์นะคะที่ออกมาระหว่างสัปดาห์นี้ดีๆนะคะเป็นครั้งแรกที่ <laughs> ชาวกุมภ์เปิดได้ไพ่ดีขนาดนี้นะคะก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะจะมาเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะมาดูกันว่า ตอนนี้คุณทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันยังไงขอ Universe นะคะบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวกุมและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขาเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะโสดกันสนิท <laughs> ก็คือว่าตอนนี้ คือแม่หมอให้ อันนี้นะคะเป็นของคู่รักของคุณแล้วก็อันนี้เป็นของคุณนะคะสามารถสลับกันเองได้เลยนะคะถ้าเกิดสิ่งที่แม่หมอพูดมันสลับกันนะคะ เหมือนว่าคู่รักของคุณเนี่ยจะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ เขายังคงหยุดรอดูอยู่นะคะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะที่เขาเคยลงทุนลงแรงเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มันจะออกดอกออกผลยังไงนะคะเป็นช่วงหยุดนิ่งรอดูก่อนนะคะส่วนคุณนะคือคุณเนี่ย รู้สึกว่าบางคนอ่ะรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้แล้วนะแต่ว่ากรณีที่2ก็คือคุณรู้สึกว่า คุณมี choice หลาย choice นะคะแต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งของคุณก็คือคุณ รู้สึกว่าจะหัวร้อนมากๆเลยนะคะให้ระวังเป็นไข้ตัวร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณมีเหมือนกันตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้คือคุณเริ่มใช้สติแล้วนะในการนำทางใช้ชีวิตของคุณแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ คุณ ทั้งสองคนเป็นโสดนะ คือเป็นโสดแบบที่คุณทั้งสองคนอาจจะคุยกับใครอยู่ก็ได้นะ คือคุยหลายคนแต่ว่ารักคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณทั้งคู่ไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย คนคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการแบ่งสมบัติแบ่งเขาเรียกว่าอะไรคะ เวลาที่เขาหย่ากันเขาจะมีการแบบเคลียร์กันเนาะ เหมือนแบบว่าอาจจะเคลียร์กันยังไม่สำเร็จเรื่องสมบัติพัสถานทั้งหลายหรือว่าเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็คืออาจจะยังเคลียร์เรื่องหนี้สินอะไรยังไม่เรียบร้อยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะคุยกันอยู่กับคนอื่นนะคะแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องคุณเช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้นะคะดูว่า Universe จะให้คำแนะนำกับชาวกุมยังไงนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับชาวกุมและคู่รักนะคะ1ใบค่ะ เขาบอกว่า love yourself first นะคะ Your self respect makes you more romantically attractive นะคะ ก็คือว่า คือคุณอาจจะต้องรักแล้วก็เคารพตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่ คุณจะสามารถดึงดูดความรักที่โรแมนติกได้เนาะ ก็คือถ้าคุณไม่รักตัวเองแล้ว ใครจะมารักคุณนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ ก็ยังไงก็ตามที่ตะกี้แม่หมอบอกไปมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง แม่ๆลูกๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เวลาที่ คนจะตกเครื่องบินเนี่ย เขายังให้เราเนี่ยดึงหน้ากากออกซิเจนมาให้ตัวเองก่อน ก่อนที่จะสวมให้ลูกนะคะ ความรักก็เช่นเดียวกันเนาะ ก็คือคุณเองอะต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะมีแรง มีกำลังนะคะ ที่จะไปดูแลคนที่คุณรักได้นะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายของแม่หมอนะคะ รบกวนกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ